สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลกันอีกแล้วค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ ก็คือฟ้าใสไม่มี ลม อากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆ
Deep within, here we go.
ก็เป็น
But somehow I'm caught in the middle.
วันหนึ่ง ที่ มีวันหยุด ตรงกันพ่อแม่ลูกนะ
Is this the end
คะก็ได้
before we've even begun?
มีการ พักผ่อนพากันไปเที่ยวทานอาหารร่วมกันนะคะ
Should I work against the flow?
ใช้
A drop in the ocean so endless, reaching for our moments.
เวลา ร่วมกัน วันนี้เราก็จะไปเที่ยวที่เดิมที่เราไปกันบ่อยๆนะคะ ก็คือ เราก็จะไปเที่ยวที่โคโรนาโดไอแลนด์นะคะ ก็จะนั่งรถข้ามสะพานตรงนี้ไปเพื่อเอ่อจะไปที่เกาะโคโรนาโดนะคะ ก็สถานที่ก็ น่าเที่ยวมากๆ แล้วก็ มีที่ให้เราเล่นน้ำปั่นจักรยานหรือจะนั่งเรือชมวิว มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะ ก็คือมันสะดวกค่ะ สะดวกที่จอดรถ นู่นนี่นั่น แล้วน้ำหรือคลื่นก็ไม่แรงเกิน คือเด็กๆก็คือเล่นได้สบายๆ
Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing.
ตอนข้าม สะพานตรงนี้ที่จะไปที่เกาะนะคะ เราก็
Catch a glimpse
จะชอบมองออก ไปดูวิวตรงนี้
of what was you and me.
ก็จะ เห็นตึกเห็นสนามบิน
It's gone again. Sinking in, back on the shore.
เห็นเรือ แล้วก็จะเห็นเกาะนะคะเห็นเกาะ
One foot in front of the other.
ก็จะมีฝั่ง นี้และฝั่งทางโน้น
Close my eyes
เป็นเกาะเล็กๆ
and feel you hold my hand just like you used to back then.
ที่มีประชากร ไม่ไม่เยอะนะ คะ ก็จะมี
These hopes dance high like sparks before they go out.
กองทัพหน่วยซิลที่เขาจะชอบมาฝึก กัน ก็อยู่แถวๆนี้เองนะคะ
But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part.
เพื่อนๆก็ อาจจะเห็นวิวตรงนี้คุ้นตากันอยู่นะคะ สำหรับคนที่เคยดูคลิปของเรา ก็เราจะ มีวิวตรงนี้ประจำให้ดูเวลาเรามาที่นี่นะคะ
Swimming in this deep,
ก็เป็น
deep blue.
มันเป็นอะไรที่อดถ่ายไม่ได้จริงๆนะคะเพื่อนๆ
I know
สำหรับเราเราก็ว่าสวยนะคะ ก็
I'm floating on this dream,
ไม่รู้เพื่อนๆจะเบื่อกันไหม พอข้ามสะพานมาถึงเกาะนี้นะคะ ก็จะเห็น มีบ้านน่ารักน่ารักอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ
but soon
อยู่กัน ค่อนข้างที่จะ
comes morning.
บ้านใกล้บ้านใกล้ๆติดๆ กันเลยนะคะก็จะไม่ค่อยมีบริเวณกว้างกันสักเท่าไหร่
For now I'll embrace our wondrous sea.
เพราะว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่แบบมีราคาแพง ใครๆก็อยากมาอยู่ แถวนี้นะคะ เพราะว่า
Diving in
อากาศด
to all this endless space,
ี มีที่เที่ยวก็คืออยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ
falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting The hardest part. Swimming in this deep,
ส่วนมากวันหยุดช่วงสุดสัปดาห์
deep blue.
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ที่นี่ก็คือเป็นสถานที่ที่น่ามาพักผ่อน มีบริการร้านอาหารโรงแรมอะไรก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะตรงนี้นะคะ หรือถ้าใครมีเวลาสะดวกก็เตรียมอาหารมาเองก็ก็ดีนะคะ ไม่ต้องเปลืองเงินมาซื้อที่นี่ ปกติครอบครัวเราก็จะเตรียมอาหารมาจากบ้านเองนะคะ อย่างพวกน้ำดื่มผลไม้ หรืออาหารขบเคี้ยวต่างๆ เราก็จะเตรียมมาจากที่บ้านง่ายๆ แต่วันนี้เราไม่ได้เตรียมนะคะ เป็นการออกมากันแต่เช้าก็ไม่ได้เตรียมอะไรก็มาหาเอาข้างหน้านะคะ เราก็จะมาซื้ออาหารที่นี่ค่ะ ก็จะเป็นสแน็คให้เด็กๆ แล้วก็เครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆนะคะ สังเกตดูข้างทางก็พอจะมีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้ปกติก็จะเยอะกว่านี้นะคะ นี่เราก็จะวนหาที่จอดรถเราจะไปซื้อของกินให้เด็กๆค่ะ ที่นี่ก็จะเห็นบ้านทั้งแบบสมัยใหม่ บ้านแบบโบราณ บ้านโบราณที่รีโนเวทแล้ว ก็สวยแปลกตาดีนะคะ อย่างบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่เก่ามากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเด็กๆแวะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไป อ่า ไปเล่นน้ำทะเล ตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวนะคะ ก็จะมีเรือสวยๆจอดกันเยอะแยะเลยค่ะตรงนี้ เมื่อมาถึงตรงนี้ก็อดที่จะเก็บภาพตรงนี้ไม่ได้เลยนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยค่ะ เริ่มเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ดอกไม้ก็เริ่มออกมาเยอะแยะสวยงามนะคะ อากาศวันนี้ก็ เอ่อ ค่อนข้างอุ่นนะคะ แต่ไม่ถึงกับร้อนนะคะ น้ำทะเลก็ไม่ได้เย็นเฉียบ ก็พอเล่นน้ำได้ค่ะวันนี้ อยากจะบอกว่าความเย็นไม่เป็นอุปสรรคกับการเล่นน้ำของเด็กๆค่ะ เพราะเด็กๆบ้านนี้นะคะ ชอบเล่นน้ำกันมากๆ วันนี้เราก็มาถึงที่นี่ตอนเป็นช่วง เอ่อ เวลาน้ำลดพอดีนะคะ ก็ อืม หวังว่าเด็กๆก็จะได้เล่นน้ำกันนานๆ
You say that I'm psychotic,
ระหว่างรอเด็กๆเข้าห้องน้ำนะคะ เราก็
but then you like it like that.
พาเพื่อนๆมา ชมวิวตรงนี้ก่อนที่เราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm
ก็รอเด็กๆเข้าห้องน้ำสักพักค่ะ แล้วก็จะพาเด็กๆข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีชายหาด ก็จะมี เอ่อ ชายหาด เอ่อ ให้เด็กๆได้เล่นน้ำนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่แบบ เอ่อ คนที่มีเรือได้อาศัยมาจอดเรือนะคะ ไปค่ะ ก็เด็กๆก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นรถแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งที่มีตึกสูงๆฝั่งนี้ค่ะ
You want this side or you want the other?
ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง <coughs> ถึงแล้วนะคะ ก็จะมีที่จอดรถ ค่ะ เราก็จะข้ามไปฝั่งนั้นนะคะ แล้วก็เราก็จะไปจอดรถฝั่งนั้น แล้วฝั่งนั้นก็จะมี เอ่อ ชายหาดให้เด็กๆได้เล่นน้ำนะคะ วันนี้ก็เด็กๆอยากจะมาเล่นเซิร์ฟกันนะคะ ก็คลื่นไม่ค่อยแรงนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงน้ำลด หวังว่าเด็กๆก็คงจะสนุกกันนะคะ ก็คงจะได้เล่นกันได้นานนะคะวันนี้ เด็กๆก็ <coughs> สนุกกันมากเลยนะคะ วันนี้ก็ได้เล่นกันเต็มที่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงน้ำลดเราก็จะได้อยู่กันนาน เพราะว่าคลื่นมันยังไม่แรงนะคะ ตอนนี้ก็ เอิ่ม อากาศก็ค่อนข้างที่จะดีค่ะ แดดไม่ร้อน ปกติที่เราลงมาเล่นน้ำตรงชายหาดตรงนี้นะคะ จะเป็นช่วงน้ำขึ้นในทุกๆครั้งที่เรามา แต่วันนี้เราก็จะพามาชมในช่วง เอ่อ น้ำลดนะคะ เราก็เด็กๆก็จะชอบเดินหาเปลือกหอย เก็บเปลือกหอยนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นทรายที่นี่นะคะ ทรายเป็นสีทองสวยงามมากเลยค่ะ ซึ่งเป็นสีทองก็จะตัดกับ เอ่อ กระทบกับแสงแดด สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆช่วงน้ำลดนี้นะคะ เราก็จะเห็นหอยตัวเล็กๆ ไม่รู้ว่าเขาที่เมืองไทยเขาเรียกหอยอะไรนะคะ มัน มันหอยเสียบหรือเปล่าที่ ที่เขาจะเอาไปดองน้ำปลาค่ะ ที่ทางภาคใต้เขาเอาไปดองกันนะคะ ที่เนี่ย ที่เนี่ยเยอะมากเลยค่ะ เขาเอาไปเยอะมากเลย
You say I'm a little odd.
ที่เห็นทรายตรงนี้ที่เป็นครุขระครุขระนี้นะคะ ก็คือมีแต่หอยทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะมากๆเลย ก็เราก็จะเห็นตอน เห็น จะเห็นพวกหอยพวกนี้ขึ้นนะคะ ตอนช่วงน้ำลดนะคะ แต่ก็ไม่มีใครสนใจอะค่ะ แต่เด็กๆเขาก็ชอบเอามาเล่นนะคะ ก็มาจับดู
Unconventional.
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็วันนี้เป็นการเก็บภาพบรรยากาศมาเที่ยวทะเลในช่วงน้ำลดนะคะ ก็ อ่า เป็นที่ที่เราชอบมาเที่ยวมากๆ ก็มาเที่ยวกันแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะคะ ก็วันไหนอากาศร้อนๆ เราก็จะชอบมาที่นี่ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ